ใช่ถ้ามันป่วยสิเซดีหาเซดีฮะปัญห,หาอะไรไหมไม่ละมันคงรู้ว่าเราอยู่ในเมืองไอไอคุณมิลตันแล้วใช่เพราะมันออกตะวินตั้งแต่พวกนายหายตัวไปแล้วก็อย่างน้อยน,ยนายก็ยังไม่ตายแค่ตอนนี้ใช่เกวดอะไรขึ้นใน กลัวมากเหรอใช่ไม่ดีเท่าไหร่เพื่อะไรขึ้นกับนั้นเขาดูเหมือนฉันก็ไม่รู้ดูเหมือนสิ่งที่เกิดในแบล็กวอเตอรก็เรามันเกิดขึ้นเมื่อปีก่อนมันก็ค่อยแย่ลงคิดว่านะหมายถึงอะไรแต่เด็งก็ยังไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวขึ้นที่นี่แสงก็รวบรวมคนทําดีที่สุดแล้วหลังจากที่พวกนายไปและจอรนนายคงรู้แล้วชนรุแล้วโฮเซ่รู้แล้วเหมือนกันคุณจากลงเก็บศพแล้วฝังเขาไว้ด้วยกันตามฉันมาเป็นวันโลก แล้วเ้อมีแผนยังไงก็คิดว่าจะลงมือเราต้องให้แน่ใจก่อนว่าจอนยังอยู่ในคุกนั่นแล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงเราต้องขึ้นไปที่สูงพอเพื่อดูสถานการณ์ให้ชัดเจนอะไรนะมันอยู่ที่เกาะไม่ใช่หรือไงเม้่แต่เธอกำลังคิดจะบินมาได้เหมือนนกในแต่ที่เรากำลังจะทำเราหาบอลลูนให้เราได้แล้วบอกที่ว่าล้อเล่น ตอนนี้นักบินหรือนายท่านใก็ตามเขาว่ฝึกถัดออกท่องเที่ยวเขาค่อนข้างไม่เหมือนใครใช่ไหมว่านายต้องหมารู้มไหมฉันไทับใจนะจะดูเก่งข,ขึ้นมากว่าไหมนี่เราไม่ดูซ้ำ <ส PAL S 2> ว่าพวกนายจะกลับมาไหมทุกอย่างตา,าโถมความหนักมากอย่างที่นายเห็นพารินติดเหล้าจนหัวลานน้ำ สเต้าดูกังวลไปหมดส่วนสวอนันก็สวอนันเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยฉันคิดว่าก็ไม่ได้แย่ไปทั้งหมดฉันแค่คิดว่าดีใจที่พวกนายหาเราเจอได้เขาเวบอกว่าเขาได้จดหมายที่ฉันทิ้งไว้ hey, เป็นความคิดที่ดีมากจะตั้งพวกพิเกตันโผล่มา oh, way, อีกอย่างฉันไปลาไอ้พวก ทายสารเลวสองตัวตรงแคมปที่สัปดาห์ก่อนอะไรนะใช่เมือนมันจะผ่านไปทางนี้เธอนนี่มเป็นงานรัดตัวจริง c d อเลยเธอสวยดีว่าไหมก็จอดบนพื้นนะใช่คุณบุลาดบุลาบุลาอ้าคุณนัลเลอร์ดีที่ได้พบ ยินดีที่ได้พบครับนี่คือเพื่อนที่ยันบอกคุณมอร์แกนอาใช่อันจูลเลอร์ยินดีที่ัะใช้อาเธอมอร์แกนครับตอนที่สุขและสวยงามมอรกก์แกนเหินฟ้าเกนินอิคาัสข้ามทะเลได้สบายเคยบินมาก่อนไหมไม่เคยสุดแสนเปนเกิดเอาล่ะ,ละแต่เจ้านี่รับไปกันเลยแล้วเธอไม่ไปเหรอ โอ้เธอไม่บินครับจะบ้าหรือไงผมไม่ไปหรอกไม่ได้ครับท่านอันตรายซับซ้อนพวกไอ้ละเหยยันดอกไม้บอบบางคุณนายแอดเลอร์นั่นเหรอระเจาทรงโปรดหรือไม่โปรดออกมาสองคนน่าจะเข้ากันได้คุณแน่ใจแค่ไหนแน่นอนครับแน่ยิ่งกว่าแน่อีกคุณนายให้เราลำพานะให้เราด้วยตกครั้งสองครั้งเอง อาละดึงเชือกนั่นป้อนเนนุกนะนุนหนุนโอ้เรงไฟสัมผัสกับเมฆหมอกคาขึ้นไปนิดแต่คิดว่าลมน่าจะแรงใช้ได้แล้วสูงมากพอแล้วน่าจะไปเห็นวิวงงามเหนือแม่น้ำ ผู้ชิงชังความหยาบช้าแต่ปัถนาไทยโทษเมื่อพลังเผลอดังนั้นจงทําที่สุดเพื่อกำลังเพื่อลงเอ่ยโอเคคุณบุลาแต่บทจอกก่อนจัคุมมีลูกค้าคนหนึ่งพกหอยนางลมบุดๆขึ้นมาด้วยประสบการณ์ที่ขมขู่สุดๆสำหรับทุกคนไปต่อครับเราขึ้นไปเหนือเมฆ มันน่าทึ่งข้างบนนี้ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนใช่ไหมเราต้องไปเหนือเมฆอยู่ถุมจัดเลยนะเอาล่ะ Oh a yes, heavenly indeed. Quite remarkable, isn't it? Feels like we have a nice westerly wind, so keep her around this height. This particular vessel is state of the art, sir. Imported from Europe. Won't find more than a couple of these on this side of pond. So long as it works. <laughs> คุณน่าจะว่าเราจะไม่บงับงคับเจ้านี่โอ้ไม่อยู่แล้วเด็กที่ไหนก็ทำได้กับเจ้าคุมตัวจ้อยอย่างนั้นะคุณวิทลอร์บอกว่าคุณกระตือรือร้นสุดๆที่จะเรียนรู้แลวเรามีอีกเยอะแต่ she did, did she? ว่างั้นเหรอเรากำลงัง คุณอาเธอร์คุณอาทูโลมันช่างหมดจดตองสมาธิีจะนี่นอยู่ตอนนี้ <laughs> อ๋อโซนนิดหนึ่ง hi sir back okay did you breakfast in the city this morning mr Morgan Not exactly well i have a boiled egg in my pocket here that you're very welcome to i think i'm all right thank you recalling the uh, blues discussion well just say. you will like goma ก็ขอถามว่าคุณสนใจอะไรนี <the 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 ้เรื่องการวินเหรอผมไม่เลยสักนิดคนนไ้เลยอยากให้ผมให้ผมประหลาดใจนะเป็นผู้หญิงที่จิตใจดีและสดใสงดงามไม่ใช่อย่างนั้นแน่ผมชอบการต่งกายที่คุณสตรีกว่านี้แต่ก็ความหลากหลายนั่นเป็นดั่งสีสันของชีวิตอย่างนี้ก็พูดกันอะไรแบบนั้น รู้ไหมว่าพวกเขาขังคนไม่รู้เลยคุณบุญลาดเห็นอาคารที่อยู่ด้านด้านหน้าไหมเรือนจำซิสซิก้าสุดอื้อเฉาแล้วไม่ควรบินเขาใกล้มากนะครับทถทีเ้าเข้าไปดูใกล้กันมันเขาว่าไงคุณมกกนได้ปลดนี่มันผิดปกติแล้วนะ คุณอยากให้ลูกค้าไม่พอใจด้ยไงฟังนะนี่ไม่ตลกคุณจะทำอะไรพวกกาดต้องเห็นเราแน่เอ็นไว้พวกเราไม่สนใจหรอกผมแค่กำลังมองหาเพื่อนอยู่เพื่อนเหรอไอหมอนนั่นมีนิส่ยชอบอยู่ผิดที่ผิดเวลาอยู่เรื่อยี่เขาพวกนั้นเอาเขามาล่ามโซ่ใช้แรงงานกลางทุ่งคุณพระช่วย Well, this is Relax, Mr. Relax, Mr. Bullard. Take over. Keep us well away. I'll do my best. Billy isn't the easiest to control, you know. This was not the tour I had in mind. That's not him. Nope, not there. Mike is here. ม,มันเขาบอกยากจริงๆใช่ <c oughs> เฮ้ยพระเจ้าช่วยทำอะไรคุณันยิงใส่เรา No Anyways, the wind speed is picking up. We should stay at this altitude, heading chúng so that should take us back to land. Here, God, I'm shaking like a leaf. I'm in the tank, <tossous Much of humanity> อะไรมันจ,จบแล้วคุณพระนั่นใช่คุณนายแอดเลอร์ใช่ไหมตรงไหนน้องถูกตามล่า

แล้วปืนทำมาอย่างแรงยังไงกระสุนแป๊บมาหนีไป โอ้ยอาจกำแพงอาจต้นไม้ อชิปหายแล้วโดนจิงกระบาลเด็ดดีจับเชือกเดยวเข้าจับเชือกวงสะพานข้างหน้าอเอ๊ะฉันรับอีกฝั่งนะ ตามีครเบอ้อาเอ,เออดูแล้วน,นึงเกือบได้แล้วนิ่งไว้อาเธอร์ไปจากที่นี่แบบหนึงกำลังกำลัง Oh. Oh. Uh, I think we're going to crash. Another it, boy. You break your neck. นา้าเขาหักหรือเปล่าคิดว่าใหม่นะใหม่นะไม่แน่บ่เอ้ยดูนั่นคนแหกกันมาอีกฝั่งแล้วหาที่กำบังซะ ยิงวิ่งวิ่งวิงยิงกระสุนไปยิงขนาดล้มนั่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดียวมไม่ด้ลูกผู้ชาย เวรบ้าอะไรงังเธอเนี่ยทิ้งเธอไว้่พียชั่วโมงก่อเรื่องได้ไม่ได้เลยหรือไงท้าไม่ตะแก่นั้นต้องตายห้องงานของเขาถ้าบารนพวกนั้นได้ตัวโคมริสโกพวกเขาแขวนคอพิเซนนิดแขวนคอเหรอโอเ มันเคยต้องอดีตดฆาตกรนมันแน่นอนไม่ต้องสนเดี๋ยวมันก็หนีไปได้ไม่มันไม่หนีตอนนี้จะทำไม่มันแน่ใจฉันเองก็มีปัญหาพออยู่แล้วเตเธอเป็นอะไแล้วจะากเห็นอยู่แล้วเธอก็รู้เป็นยังไงไอสารเลี้ยงนั่นต้องถูกแข่งคอเอามาจะติดด้วยมาสตันนะสิมาเห็นเขาไหมใช่ อยู่ในทุ่งโอเคโอเคงั้นเราจะไปช่วยเขาจากรัดเลือนจำไปจากกลางทุ่งใช่แล้วบรากาศแต่ไปหมดม่คนคุ้มแน่อยู่แล้วยังไงก็ต้องอยู่หลังกงไม่เขาไม่ได้อยู่หลังกงเพราะงั้นนั่นแหละที่จะทำชิงตัวเขาจากตอนทำงาน ก็คงงั้นจะดีที่สุดถ้าเราไปกันสองคนหลังจาเราสองคนอยู่แล้วดีเราสองคนอยากจะได้ก็จะหาเรือตัวเขาออกจากที่นั่นเจอที่เขาขอบริเฮดขอบคุณหน้าเถอะดีครับ